ถ้าพูดอย่างนั้นได้คนที่พูดอย่างนั้นนรกกินหัวเลยฮะ แล้วยิ่งบอกเอาหลวงพ่อมาหากินเลี้ยงวัดไม่ใช่ฮะ โอ้ถ้าท่านเลี้ยงวัดได้นี่สุดยอดแล้วนะ คนมาหยอดตู้ทำบุญถามว่าเท่าไหร่ฮะ คิดแค่นี้พอฮะ คือแล้วหลวงพ่อที่ละสังขารและคนที่เก็บไว้ให้คนสักการะบูชา ตั้งแต่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพูน หลวงพ่อแย้มหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมซึ่งต่อจากหลวงพ่อเงิน เขาไม่ได้เผานะครับ หลวงพ่อพูนสืบทอดสาย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมา และหลวงพ่อองค์อื่นล่ะครับที่เขาเก็บไว้แสดงว่าเขาก็เอาหลวงพ่อออกมาหากินหมดเลยนะครับ คิดอะไรคิดเอาสมองคิดหรือว่าเอาอะไรคิด ฮะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับโยมและโดยเฉพาะมันเป็นความเลวร้าย ถือว่า นรกขุมไหนก็ไปอีกแล้ว ใครก็จะเอาหลวงปู่มาทำมาหากินตรงไหนฮะเนี่ยท่านอยู่เนี่ยมีโดยคนเขาเชิดชูว่า เราเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีสูงที่สุดแล้ว ที่บอกว่าเอาศพหลวงพ่อมาหากิน ช่วยแจงด้วยครับมันหากินยังไงเพราะอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาตมาเนี่ยเอาศพเนี่ยมาหากินได้ไงถ้าเป็นว่าอาตมานะอาตมาก็จะถามอย่างเงี้ย ว่า นรกชัดๆเลย เพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยเรื่องนี้แต่ส่วนเรื่องอาตมาเนี่ยดูแลรถดูอยู่แล้วครับดูเรื่องรถดูหมดทุกอย่างตอนนี้ยังได้รถมาใหม่เลยคือสามล้อเนี่ย สามล้อโบราณเนี่ยครับโยมก็เอามาถวายอนุรักษ์ไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นรถเก่าๆรถโบราณโบราณเนี่ยเขามาถวายไว้ ก็นั่นแหละครับอาตมาก็ดูแลที่ญาติโยมมาถวายไว้ ล่าสุดเนี่ยก็รถมา30 ปีแล้วรถกระบะ เห็นไหมครับรถกระบะนิสสันสีแดง โยมเขาคลองไว้30 ปีมาถวาย ให้อาตมาดูแลนี่แหละครับอาตมาดูแลรถอย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนและโดยเฉพาะเรื่องราวต่างๆนานา อาตมาเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้คุณทำถูกหรือเปล่าล่ะครับ ตอนนั้นเองเพราะนั้นจะมาหาเรื่องอะไรอาตมาเนี่ย ตามสบายอาตมาไม่ไปสู้ด้วยละเพราะเราอยู่ในหลักของพุทธเจ้า ก็คืออยู่ในหลักศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาในการดำเนินชีวิต อาตมาสอนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ นี่50แล้วครับไม่ใช่พระ2 พรรษา พุทธศาสนาจะบอบช้ำยังไงก็แต่หลักพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่มีที่จะเสื่อม ไม่มีที่จะเสื่อมไม่มีที่จะหมดศรัทธาอย่างแน่นอนเพราะหลักธรรมนั้นมันเป็นกฎที่อยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะนั้นฝากกับญาติโยมไว้ครับ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัว ขยันซื่อสัตย์อดทน รู้บุญคุณคนรับรองได้ว่าท่านจะดำเนินชีวิตมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจอย่างแน่นอนนะครับขอเจริญพรครับ
เกี่ยวกับการตั้งกลุ่มบุคคลขึ้นมา แล้วอ้างว่ามีคนแจ้งมา แล้วก็พานักข่าวพาทนายพาราชการท้องถิ่นไปบุกไปตะลุยจับพระวัดโน้นวัดนี้ จับเองสอบสวนเองพิจารณาพิพากษาโทษเองเคยบอกแล้วว่ามันไม่สามารถทำได้ ไม่ว่ากรณีไหนคุณไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้เขามีอยู่แล้วถ้าคุณหวังดีต่อศาสนาคุณก็ต้องไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาก็ดำเนินการซึ่งปัจจุบันก็มีการดำเนินการอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวแล้วก็ไม่มีเหตุจะต้องเป็นข่าวเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนส่วนกรณีหลวงปู่แสงเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นทาง กฎหมายบ้านเมือง ที่ท่านได้มีการจับได้มีการแตะต้องตัวอะไรเนี่ย กฎหมายก็ดีพระธรรมวินัยก็ดีถือว่าไม่มีการกระทำการกระทำจะต้องรู้สำนึกในการกระทำ ถ้าไม่รู้สำนึกถ้าป่วยถ้าท่านเป็นอัลไซเมอร์อะไรเนี่ยไม่ถือว่ามีการกระทำเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้พูดจึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทำผิดไม่ต้องพูดเลยเพราะไม่มีการกระทำ ครับไอการที่ จัดบุคคลเข้าไปแอบถ่าย แล้วก็นำคลิปนั้นน่ะ มาเผยแพร่ จัดฉากแล้วมาเผยแพร่ น่าจะเข้าข่ายกระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จนะฮะบัดเดี๋ยวเรื่องนี้ บัดเดี๋ยวจะมีคนไปแจ้งความ ครับหนึ่งละคนสั่งการ สองคนที่เข้าไปกระทำการ แล้วถ้าขยายผลได้ว่าใครไปร่วมดำเนินการบ้างก็ต้องมีความผิด แล้วก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ในการที่จะ บอกว่ารักพระศาสนาเนี่ย ท่านไม่ต้องประจานนะฮะ คือไอ้ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือประจานเพื่อเอาไม่รู้เหตุผล ในการไลฟ์สด มี FC ส่งดาวมาให้ในการไปลง YouTube มีอะไรได้แล้วบอกว่า ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์อันนี้สังคมต้องพิจารณาแล้วก็ในส่วนของ สื่อมวลชนที่ติดตาม ทนายความที่ติดตาม สำนักพุทธในพื้นที่ เมื่อมีการร้องขอและเดินตามตูดเข้าไปเนี่ยระวังจะติดคุกนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้เขาไม่มีอำนาจทางพระธรรมวินัยก็ไม่ได้ทางกฎหมายก็ไม่ได้ต้องระวังนะฮะ สังเกตดูฮะทุกคลิปที่ผ่านมา ยืนค้ำคอทั้งผู้หญิงผู้ชายแทบจะขี่คอพระอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็พูดจาด่าว่าหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยภาพที่มันออกมาต่อสังคมชาวพุทธเนี่ยมันไม่งามแล้วพอทำอย่างนี้แล้วก็มาบอกว่าศาสนาเสื่อมก็พวกคุณทำให้มันเสื่อมอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงวิธีการต้องเลิกพฤติกรรมอย่างนี้ต้องเลิกทันทีนะฮะทนายความที่ติดตามต้องเลิก สื่อมวลชนที่ติดตาม ต้องหยุดพฤติกรรม แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักพุทธเองในพื้นที่คุณไม่มีอำนาจพาเขาไปจับพระไปสอบสวนพระคุณต้องรับแจ้งแล้วดำเนินการในส่วนของคุณแจ้งเจ้าคณะปกครองแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องทำตามขั้นตอนอย่าทำอย่างที่ผ่านมาเสีย